เรื่องสั้นจบในตอนเรื่อง พ่อหม้ายขี้หวงกับเมียเด็กขี้อ้อน แต่งเรื่องและให้เสียงโดยอนัตตา มาริวันกำลังยืนช้อปปิ้งอยู่กับบรรดาเพื่อนๆ ในตอนนั้นเองที่จู่ๆก็มีรถคันหรูมาจอด เพื่อนของเธอสะกิดเธอด้วยศอกใช้ท้องเธอประมาณสองครั้ง จัสมิน จัสมิน อะไร นั่น ใช่พ่อเบียร์ของเธอหรือเปล่า พอหันไปมอง เธอก็ได้พบกับรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู คันหรูของพ่อม่ายที่ชื่อว่าเบียร์ ชายหนุ่มคนนี้ที่พ่อหมายมั่นปั้นมืออยากจะให้เธอแต่งงานกับเขาอืม เธอตอบเพียงสั้นๆก่อนจะขมวดคิ้ว พี่เบียร์มาทำไมหรอคะ ก็มาดูสิ ว่าว่าที่เมียของพี่มาเที่ยวกับใคร เธอหันมองซ้ายขวา เห็นบรรดาเพื่อนผู้ชายของเธอกำลังนั่งเล่นเกมอยู่ ซึ่งมันติดกับร้านที่เธอกำลังช้อปปิ้งก็มากับเพื่อนแล้วก็เพื่อนผู้ชายนะคะ เธอชี้ไปทางกลุ่มเพื่อนผู้ชายที่กำลังนั่งเล่นเกมรถแข่งกันอยู่ อ๋อ ไหน ได้อะไรบ้าง เขาถามแต่ดวงตากลับมองไปที่กลุ่มเพื่อนผู้ชายของเธอ พี่เบียร์ต่างหากมาหา เอ่อ จัสมิน มีเรื่องอะไรหรือเปล่าคะเขายิ้มนิดๆ ขยับเอาตัวเข้าเบียดเธอ มาหาว่าที่เมีย จะต้องมีอะไรด้วยเหรอ คำถามของเขามันรู้สึกสองแง่สองง่ามแปลกๆยังไงก็ไม่รู้ แต่ว่าเรายังไม่ได้เป็นอะไรกันสักหน่อย พอเธอพูดอย่างนั้น เขาก็หันไปมองกลุ่มผู้ชายพวกนั้นอีกและพี่ผิดตรงไหน ที่จะคอยมาดูแลว่าที่เมียของพี่ เธอหันไปมองเพื่อนรู้สึกอายขึ้นมา แต่เพื่อนๆกลับมองเขา อย่างที่ว่า ราวกับเขาเป็นเทพบุตร นี่อย่าเล่นตัวนักหน่อยเลยนะ ถ้าเป็นฉันมีแฟนแบบนี้แล้วก็ ดีใจแบบวัวตายควายล้มเลยล่ะ เพื่อนของเธอกลับว่าเสียอย่างนั้น โธ่ พี่เบียร์คะ เดี๋ยวจัสมินก็จะแต่งงานกับพี่เบียร์แล้ว จัสมินก็จะไม่มีอิสระแบบนี้แล้วนะ มี พี่ให้อิสระ น้องจัสมินของพี่เต็มที่ แต่น้องจัสมินต้องไม่มากับไอ้ผู้ชายพวกนั้น แต่เขาเป็นเพื่อนนะคะ เพื่อนแบบไหนที่มองแบบนั้น เขาหันกลับมามองเธอ ทำให้เธอเหล่ไปมองบรรดาเพื่อนผู้ชายที่มองกันเป็นตาเดียว มันเคยจีบ จัสมินบ้างหรือเปล่า เขาหันไปถามเพื่อนของเธอ ยีใหม่รีบบอก ก็จีบทุกคนแหละค่ะ คราวนี้ใบหน้าหล่อของพ่อไม้เริ่มบึ้ง เห็นไหมล่ะ พี่คิดถูกแล้วที่มา พอพูดอย่างนั้น หญิงสาวก็เลยยิ่งรู้สึก งอนทั้งเขาทั้งเพื่อน โถเอ้ย หนูก็อยากเที่ยวบ้างเหมือนกัน ดีแล้ว ที่จัสมินของพี่ไม่คิดจะสนใจผู้ชายคนไหน เพราะพี่หวงของพี่รู้ใช่ไหม รู้สิคะ ก็หลักฐานมันเห็นกันอยู่ทนโทษ ใหม่เป็นคนตอบ และเธอก็ใช้ศอกถองไหล่เพื่อน โถเอ้ย ไม่พูดได้ไหม <coughs> ไม่ได้ พี่หวง พี่ไม่ต้องการให้เรา ยุ่งเกี่ยวกับผู้ชายพวกนั้น โธ่ หญิงสาวเริ่มงอน ในตอนนั้นเธอเลิกช้อปปิ้ง และเดินหนีเข้าไปทันที จัสมินน่ะ เขาไม่ค่อยชอบให้ใครมาตาม คอยตามเขานะคะ เขาไม่สนใจหรอก ไอ้พวกบรรดาเพื่อนๆพวกนั้นน่ะ มันห่วงแต่เล่น มันห่วงแต่จะตีหม้อ อืม ก็ว่าอยู่ เขายักคิ้วและรีบเดินตามว่าที่ภรรยาของตัวเองทันที พ่อนะพ่อ หนูยังอายุไม่เท่าไหร่เลย จะให้หนูแต่งงานจนได้ แล้วแบบเนี้ยหนูจะทำยังไง ชีวิตวัยรุ่นก็ยังไม่ทันได้ใช้ ก็มีคนมาต่อคอยตามหึงตามหวงซะแล้ว จัสมิน จัสมิน อย่าเดินเร็วนะ เขาตามมาบ่นถึงที่ จะไม่ให้เร็วได้ยังไงล่ะคะ โธ่เอ้ย พี่เบียร์ ทำไมพี่เบียร์ไม่ให้อิสระจัสมินบ้าง มาริวันทำหน้าง้ำ ส่วนเขาทำสีหน้าโกรธ ก็จะให้ทำแบบนั้นได้ยังไง พี่ไม่ชอบให้เมียของพี่มาเที่ยวกับพวกผู้ชาย พี่ก็ห่วงของพี่นะ แต่ก็มีเพื่อนมาหลายคน เคยได้ยินไหม ที่เพื่อนมันเห็นกัน มันรู้กัน พี่เคยทำแบบนั้นหรอคะ อย่ายอกย้อนนะ พี่ไม่เคยทำ หญิงสาวทำหน้าบูดบึ้ง แล้วรู้ได้ยังไงว่ามันจะมี เพราะมันเคยเกิดขึ้นแล้ว และพี่ไม่ต้องการให้จัสมินของพี่ ต้องประสบพบเจอกับอะไรอย่างนั้น เอาเป็นว่าพี่หวงของพี่ เข้าใจพี่บ้างได้ไหม พี่เบียร์ก็ต้องเข้าใจจัสมินบ้าง จัสมินแค่อยากเที่ยวกับเพื่อนๆ มานี่มา พี่จะพาเราไปช้อปปิ้ง ดูหนังสักเรื่องดีไหม วันนี้อยากดูเรื่องอะไร ดูหมดแล้ว ไม่อยากดูอีก อยากกลับบ้าน พี่ได้ยินมาว่ารองเท้าของดิออร์ออกคอลเลคชั่นใหม่ หญิงสาวตาวาว อย่าบอกนะ พี่ให้ได้ งั้นเปลี่ยนจากรองเท้าเป็นกระเป๋าได้ไหมคะ ได้สิ แต่ว่า หญิงสาวเตรียมจะหันไปหาเขา เพราะกลัวเขาจำกัด ข้อห้ามของพี่ก็คือ พี่จะไม่ยอมให้มะลิไปกับใครที่เป็นผู้ชายเด็ดขาด ทุกครั้งจะออกไปเที่ยวก็ต้องขออนุญาตพี่ก่อน เข้าใจไหม หญิงสาวหน้าบึ้งหน้างอ แต่ก็ยอม ยอมตกลง เขายื่นนิ้วก้อยให้ ทำให้เธอต้องยอมเกี่ยวก้อยกับเขา ในตอนนั้น หญิงสาวก็เดินเข้าไปในร้านดิออร์กับเขา ชายหนุ่มตกลงจะซื้อกระเป๋าให้กันกับเธอ หญิงสาวดีใจมาก มันเป็นกระเป๋าที่เธออยากได้มานานแล้ว แต่เก็บเงินได้ แต่ต้องเอาไปใช้จ่ายอีกอย่าง โทรศัพท์ของเธอมันพัง เธอจึงจำเป็นจะต้องเอาไปซื้อใหม่ เธอไม่ได้ตามใจเพื่อนๆ ตามแบบเพื่อนๆที่มี ไอโฟน แต่เธออยากใช้แค่ซัมซุงธรรมดาธรรมดา ซึ่งเขาเองก็รู้ว่าหญิงสาวมีความตั้งใจมากขนาดไหน เขาจึงตัดสินใจที่จะเซอร์ไพรส์เธออีกอย่างด้วยการซื้อ โทรศัพท์รุ่นใหม่ล่าสุดของ ไอโฟน ให้ หญิงสาวดีใจมาก เธอถึงกับน้ำตาคลอ นี่เป็นสิ่งที่เธออยากได้มาตลอด แต่หลายครั้งที่พ่อไม่เคยตามใจเธอเลย และท่านก็คอยสอนเธอว่าบางครั้งเธอก็จำเป็นจะต้องหามาเอง พ่อไม่ใช่คนร่ำรวย และพ่อพยายามหาสิ่งที่ดีที่สุดให้เธอเสมอ เธอคิดว่าแม่จากไปแล้ว พ่อคงจะตามใจเธอทุกอย่าง แต่ผิดไม่ใช่อย่างที่คิดเลย พ่อกลับเข้มงวด และไม่อยากให้เธอไปเที่ยว โดยที่ไม่มีท่านไปด้วยหรือคนติดตามไป เพราะหวงลูกสาวเป็นที่สุด แล้วจู่ๆผู้ชายคนนี้ที่ชื่อเบียร์ก็เข้ามาในชีวิตของเธอ พ่อบอกกับเธอ เธอรู้สึกเหมือนถูกฟ้าผ่าว่าเขาจะเป็นผู้ชายที่มาดูแลเธอไปทั้งชีวิต ทีแรกเธอไม่ได้พบเขา เธอจึงต่อต้านพ่อสารพัด จนกระทั่งเธอได้พบกับเขา ผู้ชายคนนี้แม้จะเป็นพ่อม่าย แต่ก็เป็นคนรูปหล่อสมาร์ท อายุของเขาสามสิบกว่าปีแล้ว แต่เขายังดูเหมือนหนุ่มๆที่ยังอายุไม่ถึงสามสิบ แถมเขายังมีซิกแพคที่น่ากินมากอีกด้วย ข้อนี้เรื่องน่ากินไม่น่ากินเธอไม่รู้จักหรอก แต่เพื่อนของเธอเคยบอกไว้ เขาเป็นคนที่ชอบเล่นเวทมาก เขาเป็นคนชอบออกกำลังกายกลางแจ้ง เขามีธุรกิจหลายอย่าง ออกไปตีกอล์ฟเจอบรรดาเพื่อนๆ เพื่อนของเขามีทุกรูปแบบ เขาเป็นคนกว้างขวาง และนี่คือคนที่พ่อของเธอไว้ใจ ชายหนุ่มพาเธอเข้าไปช้อปปิ้ง ได้ของหลายสิ่งหลายอย่าง ปิดท้ายด้วยการเข้าไปนั่งกินบิงซูด้วยกัน ความจริงไม่ต้องกินก็ได้นะคะ กินอย่างอื่นก็ได้ ก็เห็นว่านัดกันกับเพื่อนว่าจะไปกินไม่ใช่เหรอ มันก็จริง แต่มันต้องกินแชร์กันหลายๆคน ก็แชร์กับพี่ไง เขาทำเสียงยิ้มยิ้ม เธอค้อนเขาเล็กน้อย วันนี้ตามใจทุกอย่างแล้วนะ จะเอาอะไรอีกจ๊ะ เธอยังคงทำเสียง เหมือนอึดอัดขัดใจแต่ก็ยอมตามใจเขาอยู่ดี ก็ได้ก็ได้ หญิงสาว ขยับตัว ไปนั่งข้างๆเขา เบียดชิดกันเล็กน้อย ได้รับกระแสความร้อนแรงที่เธอสัมผัสได้ ผู้ชายคนนี้ไม่เหมือนอย่างที่เธอคิดไว้เลยจริงๆ เขาเป็นอะไรที่ทำให้เธอรู้สึกร้อนวูบวาบ โดยเฉพาะสายตาของเขาที่มองเธอ ทำไมคุณถึงตกลง ที่จะแต่งงานกับฉันล่ะคะ พอเธอถามอย่างนั้น เขาก็ทำท่าคิด ธุรกิจ อะไรนะ คุณไม่ได้รักฉันจริงนี่ ก็ ทีแรกก็คิดอย่างนั้น เพราะการแต่งงานกับจัสมิน เรื่องธุรกิจของผมกับพ่อ ก็คงไปได้สวย มีอะไรหลายๆอย่างที่เราคิดเห็นตรงกัน แต่ถ้าเราผูกพันกันมันก็มีอะไรดีขึ้นกว่านี้ สายตาของเขาที่มองเธอ มันทำให้เธอรู้สึกว่าเขากำลังล่อแหลม แล้วภรรยาของคุณล่ะ ไม่ตอบได้ไหม คุณเกลียดเธอเหรอคะ ไม่ได้เกลียด แต่ก็ไม่ชอบ ทำไมล่ะ ก็เธอท้องก่อนจะมาแต่งงานกับผมนะ พอเขาพูดอย่างนั้นเธอเลยสะดุ้ง เอา แล้วยอมแต่งงานกับเขาได้ไง ก็จะไปรู้ได้ยังไง ว่าเขาไปมีอะไรกับใคร แล้วอยู่ๆก็มาถูกจับแต่งงานกัน ทำไมคนที่เขาทำธุรกิจจะต้องจับแต่งงานกันคะ ก็มันเรื่องธุรกิจนะนะ คุณแต่งกับฉันก็เรื่องธุรกิจ ใช่ แต่ตอนนี้ชักเริ่มจะพอใจ เด็กคนนี้มันน่ากินนะ เขาพูดไปแล้วยังยิ้มกระลิ้มกระเหรี่ย ยกปลายนิ้วมือมาแตะแก้มของเธออย่างแผ่วเบา อาการแตะแก้มนั้นทำให้เธอรู้สึกว่ามันร้อนเข้าไปภายในลึกๆ ชนิดที่เธอไม่เคยรู้สึกมาก่อน เคยมีเพื่อนผู้ชายทำแบบนี้กับเธอ แต่เธอกลับรู้สึกไม่ชอบ แต่ทำไมเวลาเขาทำเธอกลับรู้สึกดี อย่าทำแบบนี้อีก เธอบอกกับเขา แต่มีหรือที่เขาจะเชื่อ เขาไม่สนใจด้วยซ้ำ จะทำมีอะไรไหม อีกหน่อย จัสมินก็จะเป็นเมียพี่แล้ว พี่อยากทำอะไรก็ได้ทั้งนั้น กลุ่มบรรดาเพื่อนเดินผ่านพอดี เธอรีบกวักมือเรียก จัสมินขออนุญาตพาเพื่อนมานั่งกินด้วยนะคะ ถ้วยมันใหญ่เกินไปแล้วอีกอย่างมันหนาว เขายอมพยักหน้า มองดูบรรดาเพื่อนผู้ชายที่กำลังเดินชักแถวกันเข้ามาด้วย สายตาของเขาราวกับจะฆ่าจะแกล้ง ทำให้ไอ้หนุ่มพวกนั้นต้องขอตัวแล้วกลับก่อน กลับไปได้เลย สาวๆพวกนี้เดี๋ยวฉันไปจะจัดการไปส่งเองพวกแกไม่ต้องเป็นห่วงหรอก พวกนั้นรีบยกมือไหว้และจากไปโดยดี ไม่อยากจะเชื่อเลย ปกติพวกนั้นน่ะทะโมนจะตาย ทำไมนะ เวลาเจอพี่เบียร์พวกนั้นถึงได้ดูแบบว่า ไม่กล้า ไม่กล้าหือน่ะ ไม่รู้สิ ก็ดูสิ ตาพี่เขาน่ะดุจะตายไป ไอ้พวกนั้นน่ะมันไม่กล้าหรอก มันแหย่แฟนจะตาย พอพูดแบบนั้น ทุกคนก็เลยหันมามองเขา สีหน้าของเขาดูเย็นชาและดูไม่เป็นมิตรอย่างเห็นได้ชัด จริงด้วย คนดุ เธอว่าเขา หาว่าพี่ดุงั้นเหรอ ก็ดุจริงๆนี่ เอาน่าอย่าทะเลาะกันเลย ยังมีเวลาทะเลาะกันอีกตั้งหลายสิบปี พอโดนแซวแบบนั้น เธอก็ยิ่งอายยกใหญ่ อย่าแซวแบบนี้ได้ไหม มันไม่ชินน่ะ ทุกคนต่างฝ่ายต่างหัวเราะและแยกย้ายกันกลับบ้าน เธอรู้สึกมีความสุขที่ได้อยู่ตรงนี้ มีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่เธอ ที่เธอยังไม่เคยชินกับการคบหากับเขา ในที่สุดพอเมื่อเธอเรียนจบโดยมีเขาคอยไปรับไปส่ง และถ้าวันใดที่เขาไม่ว่างเขาจะให้คนของเขามารับ นั่นก็คือคุณชแลม ซึ่งเป็นผู้หญิง ความจริงเธอไม่ได้ชื่อชแลมหรอก เธอชื่อทิพย์ แต่ใครๆก็ชอบเรียกชแลมเพราะเธอเป็นสาวทึนทึก เป็นสาวที่แต่งตัวออกจากโบราณ ตกเทรนด์ ใครๆจึงแกล้งเรียกว่าชแลม แต่ก็เป็นหญิงสาวที่ดูเรียบร้อย ทั้งสองจึงสนิทกันมาก รู้ไหม พี่ไม่เคยเห็น คุณเบียร์เขาเป็นอย่างนี้เลยนะ เป็นยังไงหรอคะ ก็เขาออกจะ เอ่อ ไม่ค่อยมีสมาธิในการทำงานน่ะ หรอคะ ขนาดนั้นเชียว ใช่ใช่ แต่ว่าเขาก็ดูมีความสุขดีนะ บางครั้งเขาดูในโทรศัพท์แล้วก็ยิ้มออกมา พี่ไม่เคยเห็นเขาเป็นแบบนี้เลย พอพี่ไปแอบดูถึงได้รู้ว่าเป็นรูปของหนูน่ะ จริงเหรอคะ ใช่ เขาอ่อนไหวมากเลยนะ นี่ พี่ดีใจด้วยนะหนูจัสมิน หนูน่ะเป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุดเลยรู้ไหม ทำไมหนูไม่เห็นรู้สึกแบบนั้น ก็เพราะว่าหนูยังเด็กไง รู้ไหม ใครๆก็อยากมีสามีแบบนี้แหละ เขาเป็นคนรักจริงและมั่นคงด้วยนะ เสียดายที่ภรรยาคนก่อนของคุณของคุณเบียร์น่ะ เขาไม่ค่อยรักดีเท่าไหร่ มันก็เลยดูแย่ไปหมด ตอนนั้นแม้ว่าคุณเบียร์เขาจะไม่ได้รัก แต่ความจริงแล้วเขาก็ดูแลภรรยาของตัวเองเป็นอย่างดีนะ เสียดายอยู่กันแค่ไม่ถึงเดือน คุณผู้หญิงคนนั้นเขาก็มีอาการแพ้ท้องขึ้นมา พอเขาพาไปตรวจก็พบว่าท้องแล้ว แล้วก็ท้องมาสองเดือนกว่าแล้วด้วย ซึ่งเขาเพิ่งจะมีอะไรกันเมื่อตอนที่เข้าหอ แปลกดีนะ จัสมินฟังอย่างเลื่อนลอย เขาไม่ได้ทะเลาะกันใช่ไหมคะ โอ๊ย ทะเลาะกันใหญ่โตเลยล่ะ แต่ไม่ใช่กับคุณเบียร์นะ คุณเบียร์เขาเฉยๆ แต่กับครอบครัวนะเขาทะเลาะกัน นี่แหละ เพราะสาเหตุนี้คุณเบียร์เขาถึงได้ไปหาพ่อของหนูไงจ๊ะ หนูจัสมิน เธอพยักหน้า วันนั้นคุณแชล่มพาเธอไปที่ร้านพรีเวดดิ้ง ไปเลือกหาซื้อชุด เธอเห็นชุดหนึ่งสวยมาก อุ๊ย ชุดนี้เหรอจ๊ะ พี่เพิ่งจะสั่งตัดเมื่อตะกี้นี่เอง เจ้าของร้านบอก พี่เป็นคนวาดออกแบบเองนี่ไงล่ะ เธอเปิดชุดให้ดู มันยังทำไม่เสร็จนะ มันมีปีกตรงนี้ด้วย ฟีลว่าเป็นเจ้าสาวแบบเป็นนางฟ้าด้วยนะ หนูสนใจชุดนี้เหรอจ๊ะ เธอมองอย่างเคลิ้มฝัน ใช่ค่ะ หนูเคยฝันตั้งแต่เด็กๆว่าหนูอยากเป็นนางฟ้าตัวน้อยๆ เอาชุดนี้สิ รับรองไม่แพงหรอก และหนูจะได้เป็นนางฟ้าอย่างที่ฝันไว้ด้วย ดีจัง พอเธอบอกอย่างนั้น เจ้าของร้านก็ประเมินราคาให้ฟังเพราะยังทำไม่เสร็จ หญิงสาวรีบตกลงทันที ส่วนตัวของเบียร์เขาไม่เคยว่าอะไรเลยไม่ว่าเธออยากจะได้อะไร เพราะเขารู้ว่าเธอต้องมาแต่งงานกับเขา ต้องมาใช้ชีวิตแบบครอบครัวทั้งที่ยังไม่ได้ใช้ชีวิตแบบวัยรุ่น ยังไม่ได้ลองทำงาน แต่เขาก็ลองให้เธอไปทำงานเป็นเด็กฝึกงานในที่ทำงานของเขาก่อนแล้ว ในตอนนั้นทุกคนรู้อยู่แล้วว่า เธอเป็นว่าที่ภรรยาของเขาทุกคนจึงเกรงใจ แต่ความเป็นจริงแล้ว เธออยาก อยากมีชีวิตส่วนตัวในแบบของตัวเองบ้าง หญิงสาวใบหน้าพริ้มเพราในชุดแต่งงาน เธอถ่ายรูปนั้นให้กับว่าที่สามีดู เขาตอบกลับมา อยากอุ้มเจ้าสาวของพี่เข้าหอเร็วๆ พอพิมพ์แบบนั้นทำให้เธอรู้สึกเขินเป็นอย่างมาก พี่เบียร์เนี่ย ลามก พี่ลามกที่ไหน พี่อยากได้อะไร พี่ก็พูดความจริง ความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย แต่มันทำให้หนูอายนะ เธอพูดอย่างน่ารัก ขี้อ้อนจริง จัดการได้เลยคุณชแลม เธอสื่อความหมายให้คุณชแลมรู้ด้วยการพยักหน้า สวยที่สุดชุดนี้ เจ้าของร้านยิ้มหน้าบาน พี่จะทำให้ดีที่สุดนะคะ คุณหนูน้อย ยิ่งเรียกแบบนั้นเธอก็ยิ่งดีใจใหญ่ งานแต่งงานผ่านไปได้ด้วยดี หญิงสาวดูมีความสุขในหมู่เพื่อนๆแม้จะแต่งงานก่อนใคร เธอถูกอุ้มเข้าไปในบ้านของเขา วางเธอลงบนเตียงของเขา ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันถูกปรับจูน ไม่ใช่สีขรึมๆทึบๆแบบผู้ชาย แต่เป็นสีโทนสว่าง ซึ่งให้เหมาะกับเธอด้วย ทุกอย่างถูกสร้างถูกเซตขึ้นมาเพื่อภรรยาของเขา ถูกใจไหมจ๊ะเมียพี่ เธอพยักหน้ารับขณะหน้าแดง อาบน้ำเสร็จแล้วพี่ขอกินเจ้าสาวของพี่ทั้งตัวเลยได้ไหม ถามไปจมูกปากก็หอมแก้มเธอไป หญิงสาวร้อนวูบวาบไปทั้งตัว ในตอนนั้น หญิงสาวรีบหนีเข้าไปในห้องน้ำ แต่ก็จนใจเพราะว่าไม่สามารถถอดชุดที่มันรัดแน่นอย่างนี้ได้คนเดียว สามีจึงจำเป็นต้องเข้าไปช่วย ปลดตรงไหนก็จูบตรงนั้น หญิงสาวแทบจะร้อนทนไม่ไหว ในที่สุด ยังไม่ทันได้ล้างหน้าอาบน้ำแต่งตัวเป็นชุดนอนเลย เธอก็ถูกเผด็จศึกบนเตียง เพราะเขาเร่าร้อนทนไม่ไหวเสียแล้ว เมียพี่นี่สวยนัก พี่จะกลืนกินน้องทั้งตัว พูดจบเขาก็ไม่ ไม่ละเว้นความเร่าร้อนของตัวเอง จัดเตรียมให้ตัวเองเป็นสามีของเธออย่างเสร็จสิ้น หญิงสาวกรีดร้องและกอดเขาเอาไว้แน่น พรหมจรรย์ของเธอถูกมอบให้สามีที่ถูกต้องตามกฎหมายคนนี้เพียงคนเดียว หวังว่าเขาจะทนุถนอมเธอเอาไว้ และรักเธอดูแลเธออย่างดีที่สุด ไม่จำเป็นต้องมีคำว่ารัก แต่ขอให้มีคำว่าใส่ใจ และความสม่ำเสมอซื่อสัตย์ เธอหวังว่าเธอจะซื่อสัตย์กับเขาตลอดไปเช่นเดียวกันกับเขา จบแล้วนะคะ พ่อหม้ายขี้หวงกับเมียเด็กขี้อ้อนนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง ผิดพลาดประการใดตากราบขออภัยนะคะ เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามารับชมรับฟังเนาะ ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เวลา เวลาที่ตาลงตอนต่อไปเรื่องต่อไปนะ ก็จะได้ไม่พลาดนะคะ รักนะคะบุญรักษาสวัสดีค่ะ